คิดถึงแบบอยู่ไม่ตอดที่เลย แล้วตอดไหนอะนี่เป็นใครนี่ เป็นปลาบ่อยากเห็นรอยสัก ไม่มีแล้ว ไม่ได้ไอ้นี่แล้ว อาจารย์ให้อาจารย์เอาออกไปแล้ว ถ้าเกิดมีวันนี้ก็คือรู้เลยนะว่า <laughs> ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เจ๊ฉีดวัคซีนยังคะ เอาอะไรมาฉีด <laughs> สบายดีไหมสบายดีค่ะ วันนี้ชาวีเป็นไงบ้าง เป็นหมาค่ะ เป็นหมาปกติดีค่ะ รอเป็นปีกว่าจะมา เฮ้ย <laughs> เพิ่งไลฟ์ไปเมื่อนี้เองนะ อ้าว ไม่ดูละหนึ่ง ไม่ได้ดูละหนึ่ง น้ำหนึ่งไข่หมึก ไข่มึกก็ไลฟ์ ใครคะ ใครคือไข่มึกอะ member ใหม่อะเฮ้ย ว่าไปนั่น อย่าขยี้หมูก อย่าขยี้จมูกแรงสิลูก อันนี้จมูกจริงนะ ขยี้ได้นะ อันนี้ไม่มีซิลิโคนนะ จมูกจริง <laughs> คิ้วของแท้ไหมคะ คิ้วแท้ค่ะ คิ้วแท้ๆเลย คิ้วถึก ฮัม คาวาอี เป็น <laughs> คนละคิ้ว คิดถึงแบบอยู่ไม่ตอดที่เลย แล้วตอดไหนอะนี่เป็นใครนี่ เป็นปลาบ่ชอบใส่แนวไหน ใส่แนวตั้งค่ะคุณพี่ มันนอนใส่มันก็จะใส่ยากเนาะ มันก็จะแบบ โอ๊ย มันจะแขวนเอาขารอดไง เราชอบใส่แนวตั้ง แนวตั้งมันจะเป็นแนวที่ใส่ยากสุด หรือว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้า advance หน่อย เราจะใส่แนวทะแยงก็ได้ แล้วแต่องศาการบิดแขนของเราว่า อยากใส่แนวไหน ล้างจานอยู่น่ะ สู้ๆนะคะ ล้างจานให้สะอาดอย่างอ่องมาเลยนะ เป็นกำลังใจให้ฮึบ <laughs> อาบน้ำอยู่น่ะ อาบน้ำอยู่ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อาบให้สะอาดอ่องไปเลย เหมือนกันเลย ยายชอบด่าว่าล้างไม่สะอาด คือน้ำหนึ่งอ่ะ ไม่ได้มีคนว่าล้างไม่สะอาด คือเป็นคนล้างสะอาดแหละ แต่ว่า รู้สึกไม่ค่อยชอบ ไม่รู้ทำไมไม่ชอบ แต่ว่าแบบ เวลาเราล้างสะอาด ไม่เวลาเราล้างใช่ปะ ไม่รู้ว่าไม่ชอบอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมไม่ชอบ แต่ว่ามันไม่ชอบอ่ะ แล้วน้ำหนึ่งอ่ะเป็นคนที่แบบล้างจานเหมือนล้างทั้งบ้านอ่ะ เหมือนล้างทั้งครัว คือแบบว่า <laughs> น่าจะล้างรุนแรงเกินหรือว่าอะไรไม่รู้มัน โหพื้นเพลินนี่สมมติเรายืนล้างจานอยู่ใช่ปะ แล้วนับจากที่รัศมีจากที่เราล้างจานอะไปอีกประมาณ 1 เมตรถึง 2 เมตร <laughs> ก็คือ น้ำเดิมกระเด็นไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ถ้าเราตากผ้ามันจะแห้งแล้วไง มันก็จะไม่ค่อยเลอะเทอะมาก ไม่ค่อยเปียกมาก ก็จะน่าจะชอบตากผ้ามากกว่า กางเกงตัวโปรดปะเนี่ยอ๋อหมายถึงอันนี้เหรอคะ ทุกคนเห็นกางเกงด้วยเหรอ อ๋ออันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวโปรดค่ะเอามาแค่นี้ <laughs> แต่รู้สึกว่ากางเกงตัวนี้เป็นกางเกงที่เรารู้สึกว่า ใส่แล้วสบายแล้วก็สามารถใส่ได้ทุกโอกาส ก็เลยจะหยิบตัวนี้มาใส่บ่อย เสียงไม่ตรงเอ้า ทำไมบางคนบอกตรงบางคนบอกไม่ตรงอะ เสียงมันจะไม่ตรงอ้าวนี่ก็ตรงคนตรงต้องเยอะต้องแย่อ้าวใครไม่ตรงอ้าวสอยบ่ได้ด้วยครับใครไม่ตรงครับ <laughs> อยากเห็นรอยสัก ไม่มีแล้ว ไม่ได้ไอ้นี่แล้วอาจารย์ให้อาจารย์เอาออกไปแล้วถ้าเกิดมีวันนี้ก็คือรู้เลยนะว่า <laughs> ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เจ๊ฉีดวัคซีนยังคะ เอาอะไรมาฉีด <laughs> เจ๊ไหนบอกว่ามาแป๊บเดียวนี่แหละอ้าวขอบคุณที่เตือนนะคะคุณพี่ <laughs> กี่โมงแล้ว โอเคทุกคนวันนี้ก็มาทักทาย กรุบกรีบเล็กๆน้อยๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันอีก นะคะเร็วๆนี้บายบายทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆด้วย อย่าลืมไปโหวตจุกอย่าลืมไปโหวตจุกในโดดีดงในโดดีดงอย่าลืมไปโหวตโดดีดงในจุกด้วยนะคะฝากด้วยนะคะคุณพี่คุณน้อง บ๊ายบาย นี่